วันนี้ขอเสนอสุภาษิตว่าความลับไม่มีในโลกฉันใด สักวันหนึ่งความลับนั้นก็ต้องเปิดเผย ก็เช่นเดียวกันเหมือน อย่างว่าแหละ อ้าว สักวันหนึ่งเห็ดมันก็ต้องโผล่ขึ้นมา ให้มาดามเก็บ วันเสาร์นะไม่ได้ใส่กางเกงมา ลุยน้ำไอ้นี่ไม่ได้ อืม ก็เลย วันนี้ใส่กางเกงตัวหนาๆมา พร้อมเก็บเห็ดเลย เอามาถ่าง ป่าเอ่อเรดเบอร์รี่ ออกจากไอ้นี่เก็บเห็ดพุ่น งามมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องมานี่ ใหญ่จังซี่เลย มันอยู่ในป่าน่ะ อย่างเงี้ยเนี่ย สอนอยังสิละมาดามก็มาถ่างเอาถ่างเอา เออมื้อนี้ได้แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกงามๆมีแต่ดอกจังซี่ หาใหญ่ๆเลย ค่ะ ใหญ่โพดใหญ่โพ อ้าวพุ่นดอกพุ่นดอกหนึ่งเห็นบ่นะ พุ่น นี่แหละยุงสิแหละ